นมโรงเรียน เย้ สวัสดีค่ะ พวกเราเดอะแก๊ง we kids smile ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่ช่องอะไรคะเดอะคิด
เต๋อเดอะคิดนั่นเองค่ะ เย้
น้องเต๋อเดอะคิด
วันนี้ไหนๆน้องเต๋อก็มาในช่องของเราแล้วพี่มิวก็เลยมีเมนูพิเศษอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนั่นก็คือไข่เจียวพระอาทิตย์นมโรงเรียนนั่นเองเย้ อุปกรณ์ที่สำคัญงั้นก็จะมี นมโรงเรียนนั่นเองค่ะแล้วก็มีไข่ไก่ค่ะมีข้าวสวยนะคะที่หุงแล้ว
แล้วก็ไข่ ข้าว สวย มีน้ำปลา
มีใช่เครื่องปรุงน้ำปลาซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันค่ะแค่นี้ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไป
ทำกันเลย
เริ่มตอกไข่เลยนะคะ
โอ้ ไข่จะเป็นน้ำ พูดทีเดียวก็เป็นก้อนเลย ไข่ใจแตก
ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงค่ะ
นี่ครับ ปุง
ใส่ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ
ปุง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 
ลงไป2ช้อน
ไอ้มันอะไรเนี่ย
ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง
ที่จะทำ
โอเค แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวค่ะ
ข้าว
มันเป็นหมู
เหรอรู้ผิดกันแล้วพี่มิว เสร็จแล้วก็ใส่ไข่
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือ
นมโรงเรีย
นมโรงเรีย นใส่เลยค่ะ
น นมโรงเรียน นมโรงเรียนกับทุกเรียนมันไม่เหมือนกันนะคะ
มันเหมือนกันได้ไงน้องดาว สีมันจะจางลง
สีมันเหมือน
จะทำให้รสของไข่เจียวพระอาทิตย์ของเราเนี่ยค่ะมันนุ่มขึ้น
ทำรูปพระอาทิตย์เหรอ
มันจะกลม
เอาไข่ขาวมาใส่รอบๆ
ต้องรอน้ำมัน เห็นสีนวลขึ้นเยอะเลยค่ะ
ไข่ขาว ไข่ขาว
เดียว ได้มั้ง
ได้แล้วรอไฟ ต้องใช้ไฟอ่อน ค่ะสำหรับนมโรงเรียนที่เหลือนะคะพี่มิวก็จะไม่ได้ทิ้งค่ะแต่ว่าพี่มิวจะนำไปทำเมนูที่น้องๆได้คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะนั่นก็คือนมเย็นนั่นเองค่ะเราจะมาทานคู่กับไข่พระอาทิตย์ค่ะ
อย่าทิ้งเถอะ แต่มัน
ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาทำอันนี้ก่อนนะคะ
นมเย็น
ใช่นมมันเย็น
โอ้ย
วัด
มันจะกระเด็นพวกเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะไข่พระอาทิตย์ของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะแต่ว่าพี่มิวรอให้ไข่ตัวเราเสด็จน้ำมันเสียก่อนค่ะแล้วค่อยเอามาใส่จาน ระหว่างรอให้น้ำมันเสด็จก่อนนะคะแล้วก็ไปทำเมนูนมเย็นรอเลยค่ะ ไปเลย ค่ะขั้นตอนแรกก็จะใส่นมโรงเรียนนะคะแล้วก็น้ำแดงเฮลบูบอยค่ะพี่มิวเชื่อว่าน้องๆหลายคนก็คงเคยทำทานที่บ้านกันอยู่แล้วนะคะ ก็มาทำกันเลย ใส่นมเข้าไปเลยค่ะ
หมดเจยหมดเจย
ใช่
มันต้องใส่ด้วยไหม
นมเย็น
คงจะไม่ต้องใส่
เต็ม ใช่ปะ
ค่ะ
โอเค
เต็มเลย
ก็ใส่น้ำ
จะกินได้ไหม
เฮลบอย
แฮมบอย
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำแดงเฮลบูบอยค่ะ
นมแดง
ใส่ลงไปเลย
นมเย็นใช่ปะ
น้ำนม
ต้องใส่แดงให้ทั่ว
แล้วมันจะกลายเป็นสีชมพู
ใช่ นมเย็นก็ต้องกลายเป็นสีชมพูอยู่แล้วเพราะว่าเต๋อเคยกินนมเย็นใช่ปะ
มันแดงไหม
สีเขียวมาก
มันในอีกช้อนนึงมันยังไม่แดงเลย
ชูชาหกมือหก มือระวัง
ชานม ชานมใช่ปะ
เนี่ยนมเย็น
ชานมเย็น
นมเย็นเฉยๆวะไม่บอก
นมเย็น
<laughs> ทำเพิ่มให้อีกแก้ว บีบรอบ
ค่ะก็มาถึงขั้นตอนที่เราต้องมาชิมกันแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มที่ไข่พระอาทิตย์นมสดนมโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะมาเริ่มชิมกันเลย
ชิมเลยค่ะ
เอาเต็มมือ
รู้อีกแล้ว
นี่กินเหมือนเสียเลย
ฮะ
กินเหมือนเสียเลยตอนนั้นนี่
น่าชิมนะคะ โอ้ยตักยาก
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะน้องเต๋อ
อร่อยนะครับ เยี่ยมนิ้วโป้ง นิ้วโป้งครับ
นอกจากจะเป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยแล้วนะคะน้องๆที่อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมลองทำดูนะคะ ค่ะเราทานไข่ไปแล้วเราก็จะมาทาน
นมเย็น
นมเย็นกันค่ะนี่ได้ทำกันไว้แล้ว มาชนแก้วกันหน่อยค่ะมา
กลัวมันหกมากเลย
สำหรับวันนี้พวกเราก็ได้ทั้งความสนุกอร่อยและได้ประโยชน์เยอะเลยนะคะ ก็
อย่าลืมติดตามช่อง
น้องช่องอะไรคะ
เดอะคีครับ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องของ Lovely Kids เราด้วยค่ะ
สำหรับเทปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe
Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ